สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าสแลนมันเขียวเนาะภาพมันเลยออกมาไม่สวย2-3 วันมานี้ตลาดต้นไม้เริ่มเปิดแล้วนะ พอตลาดต้นไม้เปิดยายพินทำไรแล้วจ๊ะเก็บผักสิจ๊ะรออะไรล่ะ นี่จ้ะ ใหญ่จังเลยเนาะ โอกินาว่าจ้ะเขาแก่เกินแล้วไงถ้าเราไม่ตัดเขาเดี๋ยวเขาก็ตายจ้ะแห้ง โทรม ตัดแล้วทำยังไงปูนแดงจ้ะ ตัดเสร็จแล้วปูนแดงกินหมากทาเลยจ้ะ ลองนึกเถอะปูแดงเก่าเลย โดยที่ว่ายายพินไม่ได้ตัดมานานเนาะ พอไม้ขายไม่ดียายพินก็เลยไม่ได้ทำเนาะไม่ได้ทำไว้แต่ก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งกว้างโอ้โหเอาต้นนี้ออกดีกว่าเนาะ แก่เกินไปเนาะเอาไว้ก็แก่เกินไปแล้ว น้องแก่เกินไปน้องก็ให้ลูกไม่สมบูรณ์นะเห็นไหม เนี่ย น้องแก่เกินไปน้องก็ให้ลูกไม่สมบูรณ์จ้ะ แบบเนี้ย เง่าอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยมันก็ เง่าลอยจากดินแล้วคือไม่มีคุณภาพแล้วจ้ะ แล้วก็ปูนแดงป้ายไปเยอะๆเลยจ้ะ ยายพินถึงบอกว่าคนที่ปลูกแล้วอ่ะ มีต้นไม้อยู่แล้วในมือจ้ะ อย่าปล่อยไม้เสียนะจ๊ะ อย่าปล่อยไม้เสียจ้ะ อันนี้ยายพินดูแล ถึงดูแลไหวบ้างไม่ไหวบ้างก็มานะพยายามเนี่ยเห็นไหม เขาแตกหน่อมาให้ละ เก็บได้ขนาดเนี้ย แล้วนี้ช้างขาวยายพินเนี่ยช้างเขาล้มเนาะ ยอดแม่เขาเปื่อยเขาก็ทิ้งหน่อไว้ให้นะ เห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า อย่างน้อยๆยายพินก็ยังพอมีไม้ที่ตายไม่หมดอะ แต่ขอบอกว่ายายพินไม่ได้ทิ้งนะถางป่ารดน้ำอยู่แต่บางครั้งอะ ถ้าอากาศมันร้อนเกินไปเรารดน้ำแล้วมันยอดมันก็เน่าจ้ะ น่าเห็นไหม โชคเก้าชั้นสวยงามมากเลย อันนี้โอกินาว่า ถ้าเขามีเชื้อเหลือหลงๆอยู่มีไข่มีเชื้อเหลืออยู่พวกกระดาษด่างเขาก็จะขึ้นจากช้างขาวนะ แล้วอันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้บอนสียายพิน โอ้ยออกดอกแล้วดอกเบ้อเร่อเลย พ่อจ๋าแม่จ๋าเชื่อไหมอันนี้ช้างขาววะเนี่ยหน่อเต็มเลย เดี๋ยวขุดช้างขาวนะ สวยงามไหม ยายพินถึงบอกว่ายายพินฝังเงินไว้ใต้ดินเต็มไปหมดฝนตกขึ้นมาเดี๋ยวเงินยายพินก็งอก พ่อจ๋าแม่จ๋าดูเงินยายพินงอกเนี่ย เต็มไปหมด ยายพินเลี้ยงบอนในตู้ก็จริงนะแต่ไม่เคยปิดตู้จ้ะ ก็ปล่อยให้สมอสแมอยู่อย่างเงี้ย เคยปล่อยบอนตายไหมไม่ปล่อยบอนตายจ้ะยายพินจะรดน้ำนะรดน้ำแล้วก็ดูแลจ้ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาหามาด้วยเงินด้วยความยากเหนื่อยจ้ะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าคนปลูกต้นไม้บางคนเขารวยรวยรวยอย่างยายพินเนี่ยใครก็มองว่ายายพินรวยอย่าเปิดหลังให้ดูนะจ๊ะมีแต่บาดแผลจ้ะ อันนี้ยอดเน่าเห็นไหมนะเขาแก่จัดยอดเน่า พอยอดเน่าแล้วต้นที่เหลือ ต้นเล็กๆเขาก็แตกหน่อออกมาเนี่ย มีไข่มีหน่ออยู่ ยายพินก็จะได้ถอนทุนจากอันนี้เห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าก็ดูเถอะ อันนี้เอาไปชำไว้ช้างขาวอันเนี้ยพ่อจ๋าแม่จ๋า ต้น150,000ตายนะ ช้างล้มไปแล้วนะที่เหลือก็คือลูกเขาแล้วนะลูกช้างแล้วนะ ยายพินบอกแล้วว่าถึงเขาจะล้มไปยายพินก็ต้องอยู่ให้ได้จ้ะ ทำทุกวิถีทางให้ได้เงินให้เหลือเงินมาเพื่อว่าจะไป ที่จะสู้ต่ออะ แต่วันนี้ยายพินมีกำลังสู้แล้วนะเพราะว่าเมื่อวัน นี้ยายพินขายไม้ได้18 17บ้านอะ17บ้านเงินมากไหมไม่มากเท่าไหร่หรอกจ้ะเนี่ยดูเนี่ย เป็นถังเลยนะเนี่ย ยังไม่หมดนะเพราะว่ายายพินไม่ได้เก็บบอนเก็บ ไม่ได้เก็บไม้พวกในนี้ในสวนนี้มานานหลายเดือนมากเลยจ้ะ เพราะไม้ขายไม่ได้ยายพินก็เลยไม่ได้เก็บเนาะ อันนี้เง่าเดี๋ยวยายพินจะเอาไปทำอำพันเนาะไปพาเข้าบ้านนะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน หลายเดือนมากเลยนะที่ยายพินไม่ได้พาเพื่อนๆมาทำคลิปแบบเนี้ย ไม่ใช่อะไรหรอกเจ้าของก็บาดเจ็บพอตัวเนาะไม่มีเงินนะจ๊ะ คนเราอะถ้าเราล้มอะ อย่างที่ยายพินบอกอะถ้าเราล้มแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีเขาออกแรงฉุดดึงเราขึ้นมา เราต้องพยายามสู้ให้เต็มที่นะ ทุกครั้งที่ยายพินทำคลิปยายพินจะบอกเสมอเสมอเลยว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหยิบยื่นโอกาสให้ยายพินนะ ช่วงที่ไม้ยายพินเหนื่อยแล้วยายพินไม่สบายบ่อยๆป่วยบ่อยๆไปโรงพยาบาลบ่อยๆอะไม่ได้ดูแลไม้มากมายไม้มันก็เสียไปใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ มีผู้ใหญ่ใจดีอะขนไม้มาให้ยายพินขายเยอะมากเลยนะ ขายแล้วก็ขายได้เท่าไหร่ก็เอาเงินไปใช้หนี้เขาว่าจ้ะ ขายผ่อนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนทุกวันนี้ยายพินมีทุนเป็นของตัวเองแล้วนะ ทุกวันนี้ยายพินมีทุนเป็นของตัวเองแต่ว่าถ้าอยู่ๆให้ยายพินเดินไปถึงไปเซ็นไม้เขามาโดยที่มือเปล่ายายพินไม่ทำนะ เพราะว่าไม่ชอบการเป็นหนี้จ้ะ ไม่ชอบการเป็นหนี้ แบบมันเป็นการบังคับตัวเราเองเกินไปอะบางครั้งเราเหนื่อยร่างกายเราไม่พร้อมเราก็ต้องทำใช่ไหมล่ะ ยายพินเข็ดตั้งแต่ครั้งที่ซื้อช้างขาวอะ ดูเห็นไหมดู นพเก้ายายพินเนี่ย บอนยายพินเยอะมากอะ ทุกวันนี้ก็ไล่ปลูกไล่ขายอยู่ทุกวันนะขายบอนได้ทุกวันนะ ถึงบอกว่ามันเป็นเงินที่ฝังดินไว้โดยแท้จริงเลยเนี่ย ดูจันประกายดาวยายพินแตกขึ้นมาเนี่ยช่วงนั้นแดดแรงจัดไม่ได้ดู กอหนึ่งเป็น10หน่อเลย เต็มมากอะแน่นมากอะหน่อ มีช้างขาวไหมลูก มีหน่อเดียวเหรอลูก มีหน่อเดียวไว้ก่อนอันนี้ประกายดาว สวยมาก นี่ก็ช้างขาว นี่ประกายดาว อันนั้นเจ้าสาว เจ้าสาวสวยมาก เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะถามว่ายายพินบอนราคาไม้มาเหรอมันก็ไม่มาเท่าไหร่นะแต่มันขายได้จ้ะ ราคาก็ ขยับขึ้นนิดๆอ่ะ ขยับขึ้นนิดๆอย่างต้นที่ยายพินเคยไปรับเขา350 บาทเขาก็ขยับเป็น500แล้ววันนี้ <laughs> นะวันนี้นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ23ป่ะ24นะวันนี้วันที่24เมื่อซื้อมาประมาณวันที่18 19วันราคาหนึ่งแต่มาซื้อวันที่24นี้ไปอีกราคาหนึ่งแล้วนะจ๊ะ อันนี้นารีบุรพาสวยจังไหม แกจะตัดหน่ออะไรอีกแล้วยายพิน มาดูช้างขาวว่ามันมีหลายหน่อไหม ยังไม่มีเนาะไป ดูนะ สวยจังไหม ทศกัณฐ์ แล้วเจ้าหน่ออะไรอีกเนี่ย มีอะไรให้ขายอีก มีอะไรให้ตัดอีกยายพิน ถ้าเราไม่ปลูกเราก็ไม่มีขายจ้ะบางคนบอกว่าให้ขายให้หมดยายพินขายไปเถอะ ขายตอนนั้นนะราคามันถูกมากถูกมากไม่พอว่าแล้วขายไม่ได้ด้วยนี่เทพอัครานะ สวยมากเลยเห็นไหม ขายแล้วหักค่าขนส่งแล้วอะโอ้โหแบบ ไปไม่รอดจริงๆอะยายพินก็เลยหยุดเนาะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นยังยายพินเริ่มไม่นี่แล้วนะ ปรับปรุงแล้วนะ วันก่อนยังรกๆอยู่เลยใช่ไหมล่ะ อันนี้เริ่มแล้ว อันนี้เซเลนเธอเป็นไรล่ะเธอถึงไม่ด่างเลยอะ เธอเป็นอะไรเธอถึงไม่ด่างเลย อย่างที่ยายพินบอกน่ะ ดินทุกกระถางอะที่เวลายายพินคว่ำกระถางทิ้งยายพินจะไม่เคยคว่ำทิ้งแบบ ด้วยความโมโหหรือคว่ำด้วยอะไรนะยายพินจะไปคว่ำไว้เป็นที่ของกระถางอะเผื่อถ้าเวลาน้องเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะได้เอาไปขายในโดเมสติก โอ้โห อะไรจะงามขนาดนี้โดเมสติก แตกขึ้นมาพ่อจ๋าแม่จ๋าดูลายนะ สวยมากเลย เยอะมากเลยเนี่ยบอนแกยายพิน ก็ให้ดูไว้เฉยๆว่า ตอนนี้บอนราคาทั้งราคาบอนทั้งราคาไม้ด่างมาแล้วนะ ราคาขยับทุกตัวจ้ะ แต่ไม่ได้ขยับแบบแพงนะ เดี๋ยวจะบอกว่ายายพินบอกไม้แพงแกจะไปขึ้นราคาเขาไม่ได้นะ ขยับนิดหน่อยจ้ะขยับนิดหน่อย ตัดดอกก่อนปีนี้ยายพินไม่ได้ผสมบอนเลยนะเนื่องจากว่าตัวเองไม่พร้อมร่างกายไม่พร้อมทำอะไรก็ได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็เลยจะไม่ได้ทำเลยจ้ะ อันไหนถ้าทำแล้วไม่มีคุณภาพจะไม่ทำจ้ะ พาอวดเนาะ ไป นี่ดำด่าง สวยงามมากเห็นไหม และนี่ไอ้นี่ วินสันสินสิงห์บุรีมันสวยจริงนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยังหายนี่อยู่ไอ้นี่ยายพินหายไป อะไรนะ ฝักนางพญาใหญ่หาไม่เจอ ไม่รู้หายไปทางไหนยุบไป ชมแค่ครึ่งสวนพอแล้วเนาะ ไปขอยายพินไปทำงานต่อนะ ไป อันโน้นก่อนเดี๋ยวมืด พาดูชมสวนแค่นี้แหละ เทพอัครา เอ้ยอีนี้หลวงปู่สิทธิ์ไม่ใช่เทพอัครา หลวงปู่สิทธิ์นอกตู้น่ะสวยจริงไหม เหลืองสวยจังเลย แค่บอนนอกตู้เขาก็มีความงามนะจ๊ะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าเราไม่มีตู้บอนแล้วเราจะเลี้ยงบอนไม่ได้บอนนอกตู้สวยจ้ะ ไปเดี๋ยวจะพินไป เก็บช้างขาวมาล้างทำความสะอาดก่อน อันนี้ไอ้นี่ ถมยาปรับแป้ง อ้าวมาแล้วนี่นางไหมเขียวยายพินเนี่ยปลูกพอผ่ายังไงก็เขียวก็เขียวก็ให้เอาไปตากแดดนี่ไงจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ผ่ามาจากนางไหมนะแล้วเขาเขียวนะดูเนี่ย มาแล้วเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่นางไหมหรอกจ้ะ นี่ไง โหยายพินรอมานานมากนะต้นเนี้ย เมื่อก่อนมีเป็นเข่งเลยเพื่อนๆจำกันได้ไหม เอาละเอาละเอาละได้แล้วของจริง รอเธอมา2 ปีนะเนี่ย2 ปีนะเผื่อเธอจะป้ายให้ฉันเนี่ย ยายพินเคยขายไปครั้งหนึ่งนะ มีคนขอซื้อยายพินก็ไม่อยากขายหรอกเนาะ พอขายไปในราคาบอนที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้น่ะทีแรกเลยเนี่ย เพราะยายพินมีเข่งใหญ่เลยผ่าจากนางไหมแล้วเขาขึ้นมานะเขางามมากเลย เนี่ย แต่มีคนบอกว่าเขาไม่ใช่นางไหมเนี่ย เนี่ย สวยมากเลยไหม เห็นไหม แต่เขาก็ไม่ใช่พระนครนะ พระนครเขาต้องกลม แล้วเขาก็ไม่ใช่นางไหมด้วย เขาว่า แต่จริงเปล่าก็ไม่รู้ ยายพินก็ไม่รู้ เพราะหน้าตามันเหมือนกันหมด โอ้โห ใครทำไอ้นี่ มหาราชินียายพินเป็นอย่างนี้ อ้าย มหาราชินี นี่จ้ะ อันนี้เป็นไม้ที่ยายพินรักนะ ก็เลยจะเก็บไว้ ไม้ที่รักมากๆ แต่ไม่ค่อยได้เอาไปขายหรอกจ้ะ ก็จะเอาเก็บวางไว้ พอวางไว้ในร่มเขาก็ไม่ค่อยมีหน่อเนาะเนี่ย อันนี้เมื่อวานยายพินปีนตัดหลังคาตรงนี้ออก สแลนออก รื้อตรงนี้ออก เห็นไหม